อาชูราโมโตเข้าสู่เซิร์ฟไทยแล้วในวันที่ 1 สิงหาคม มีเหรอเต๋าเชจะพลาด และคลิปนี้เตรียมตั๋วดำมาเกือบ 1,000 ใบ เพื่อมาเปิดเจ้าอาชูราโมโตจะเกลือแค่ไหนคลิปนี้ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่าเชนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 653 หรือ 635 นี่ผมไม่แน่ใจนะครับทุกคนเรื่องเซิร์ฟเวอร์นะน่าจะ 635 หรือ 653 เนี่ยครับทุกคนเป็น ID ของลูกค้าผมนะที่ทำการให้ผมมาเปิดเอาอาชูราโมโต้นะครับทุกคนนะแล้ววันนี้ผมเตรียมตั๋วดำมาเกือบ1,000 ใบอ่ะเพราะหลาย ID นะครับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็น ID ของลูกค้าหรือ ID ของคนทางบ้านนะครับทุกคนนะฝากมาเปิดกันเพียบนะครับทุกคนก็ดูกันแบบจุกๆไปเลยว่า ID ไหนจะดวงดีกว่ากันนะครับทุกคนผมก็จะมัดรวมให้ในคลิปนี้ไปเลยนะครับทุกคนนะฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ก่อนนะครับทุกคนนะและสำหรับใครสนใจเปิดอาชูราโมโต้แล้วแบบว่าตั๋วดำไม่ถึงก็สามารถไปจัด ID ตั๋วดำได้ที่เว็บเต๋าเชช็อปนะครับทุกคนนะไปจัดกันได้เลยของมีจำนวนจำกัดนะครับผมช้าหมดอดก่อนนะครับผมไปดูเลยครับผม
มาครับทุกคนเราอยู่ที่เว็บเต่าเชช็อปนะครับผมตอนนี้นะก็สุ่ม ID เริ่มต้น10 บาทนะเดี๋ยวผมจะหา ID ที่มีตั๋วดำมาหน่อยแล้วกันในงบประมาณแบบผมมีแค่300ดิทุกคนขอส่องก่อนอุ้ย ID นี้ก็มีตั๋วดำ96 บาทไม่พอไม่พอไหนที่ใส่ฟรีซื้อพวกต่างๆเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจว่ะแต่งบผมเกินดินี่800 บาทนะแต่คุ้มนะแต่คือเกินงบผมมาดิเดี๋ยวจะสุ่มดีวะถ้าสุ่มผมก็อยากได้แบบการันตีเลยแล้วกันนะตรงนี้619โอ้โห1,100อันนี้ก็สวยทุกคนอุ้ยอันนี้178ใบโอ้700ออกไปแล้วด้วยเฮ้ยนี่ละกันทุกคน ID ดองดำ200ใบเฮ้ยแล้วมีตั๋วม่วงอีกจัดเลยแล้วกันนะครับทุกคนตรงนี้ฟึบไม่พูดพร่ำทำเพลงสั่งซื้อไปเลยโป้งโอเคไหน
โอเคครับทุกคนนะมา ID แรกก็เป็นของคุณนี่ครับผมนะคุณบลู9นะครับผมนะมาเขาเตรียมตั๋วดำมาทั้งหมด180ใบซึ่งไม่มีหินไม่มีอะไรให้เราเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้มาผมเปิดเลยทุกคนนะให้ของ KK จัดกันแล้วกัน10ใบแรก ลุยของ KK มา10ใบแรกทองมาเลยเปล่า มาดูกันทุกคนกดข้ามแม่งเลย10ใบแรกไม่อยากลุ้นมากตรงนี้โอ้โห2ม่วง2ม่วงครับผมไปต่อ ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อครับทุกคนนะไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีอะไรมาโลที่2เป็นยังไงฟึบโอ้โหยังสีม่วงครับทุกคน โลที่2ก็สีม่วงโอ้ย โอ้โห ไม่เคยแบบดวงดีกับเขาเลยนะจริงๆโลที่3กดข้าม ฟึบฟึบฟึบโลที่3ยังไง ยังไงโอ้ยแห้งแข็ง โลที่ 4ครับผมมา โลที่ 4ไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีอะไรขอไม่การันตีพอจริงๆขอไม่การันตีพอทุกคน เพราะว่าเขาสาวไว้ใจผมมาเปิดมือทอง โลที่ 4มาลูกกงลูกแก้วหินมาได้แล้วโอ้โหยังไม่ออก โลที่ 5มาหน่อย โลที่ 5ลูกกงลูกแก้วหินมาหน่อยครับผมโลที่ 5มาดูกันไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีอะไรทองไหมโอ้โหยังม่วงทุกคนโลที่ 5ลูกกงลูกแก้วได้ปะโอ้โห หยิบเลย โอเคจัดนี้โลที่ 6โลนี้มีโอกาสนะครับทุกคนผมบอกเลยโลนี้มีโอกาสนะโอ้โหกดข้ามเลยเหรอเฮ้ยมีกระตุกว่ะมีกระตุกจิตกระชากใจด้วงหรือเปล่าโลกก็คือร่างแห่งชีวิตโลกชัวร์เลย ด้วงชัวร์เลยผมว่าด้วงชัวร์เลยไม่ใช่ด้วงด้วยแม่งเลยวัคซีนแมนหลุด rate โอ้แล้วหลุด rate มาอีก ลูกแก้วหินมาไหมโอ้โหมึงให้กูให้คะแนนมึงเหรอเกม เอาไปสักหมัดหนึ่งคะแนน แม่งไป โลนี้มันมีการันตีนะครับทุกคนนะมีโอกาสออกนะมีโอกาสออกไอ้โลนี้ครับทุกคนนะโลที่ 7หรือเปล่ากดข้ามไปเลย โลที่ 7ขอลูกแก้วหิน ลูกแก้วหินเฮ้ย โล7จะไม่มา เฮ้ยผมว่าหนักกว่าโลที่ 8ครับทุกคนผมว่าโอ้โหหนักนะเนี่ย หนักจัดเลยโลที่ 8ขอลุ้นหน่อย มาโลที่ 8ยังไงฟึบโอ้โหสีม่วง เฮ้ยลูกแก้วหินลูกแก้วหินโอ้โหมันหิน แม่งเอ้ยการันตีชัวร์ทรงนี้ โอ้โห โลที่ 8กดรัวเลยครับทุกคนนะโลที่ 9เฮ้ยลูกแก้วหน่อยโลที่ 10กดข้าม เกลือยับหมา เกลือยับหมาครับทุกคนนะโลที่ 11มา โอ้ไอดีแรกก็เกลือยับหมานะทุกคนนะ โลที่ 11ไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีอะไรมาดูกันโป้งสีทองไหมโอ้โหยังไม่ทอง โลที่ 11ทุกคนโอ้โห โล 12ดวงนี้ เดือนนี้ดวงแบบสุดยอดผมบอกเลย เดือนนี้ดวงแบบสุดยอดต้นเดือนมาก็เอากูเลย เอากูเลยโอ้โห โลที่ 12สีทองยังไม่ออกครับทุกคน13ทีเผลอ มาไหม มาไหม โอ้โหลูกแก้วได้ทุกคน14ทีเผลอ โอ้โห ข้าคือคนที่พวกแกตามหา ด้วงมาแล้วทุกคนนะอาชูราโมโต้ร่างแรกมาทุกอาชูรา เข้าที่หัวเข้าที่หน้าตรงนี้ เกลือสัตว์โอ้โห โอ้ต้องขอโทษคุณบูนะครับทุกคนนะสำหรับไอดีแรกนะก็ การันตีตามระเบียบครับผม แม่งเลยเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บบอกเลยว่าเจ็บเจ็บ เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด180ใบแบบโคตรเกลือ ผมว่าเกลือนะถ้าอย่างเงี้ยเกลือเลย ได้หินมา2เม็ดเนี่ย ถือว่าเกลือเลยครับทุกคน หมดคำจะพูดหมดคำจะพูดอ่อนเพลียจัดจัด อ่อนเพลียจัดรับการันตีโอเค ผสานอาชูราโมโต้ครับผมตรงนี้ ผสานไปหนึ่งเอ้ยอันนี้ผมกดผิดว่ะแต่ไม่เป็นไรทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวร่าง SSR บวกก็ต้องทำได้นะ ก็เดี๋ยวไว้ทำได้อยู่แล้วร่าง SSR บวกตรงนี้นะโอ้ยเพราะว่าเพิ่มพลังให้ร่าง UR นะทุกคนนะ สำหรับอาชูราโมโต้ตรงนี้โอเคแต่เราประสานไปก่อนทุกคนตรงนี้ มา อาชูราโมโต้ UR โป้ง ตุ๊บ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  โคตรเท่ บอกได้คำเดียวว่าโคตรเท่ครับทุกคนนะอาชูราโมโตะตรงนี้ ซึ่งการใส่ของของมันเนี่ยก็จะใส่เป็นของเลือดนะครับไม่ใช่เลือดดิทุกคนขออภัยการใส่ของของมันเนี่ยก็จะเป็นการใส่ของพลังโจมตีนะครับผมสำหรับเจ้าด้วงตรงนี้นะ โอเคอัพมาเท่ๆก่อนตรงนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับทุกคนนะใส่ของเป็นโจมตีนะครับทุกคนนะเดี๋ยวไปต่อที่ ID ที่2กันเลยนะครับผม มาต่อกันที่ ID ที่2นะครับทุกคนนะเป็นในเซิร์ฟเวอร์652นะครับทุกคนอันนี้คือลูกค้า VIP ของผมนะครับผมที่ทำการจ้างรายเดือนของเต๋าเชนะครับผมนะก็อยู่ที่อันดับที่5เซิร์ฟเวอร์นะตอนนี้คุณขนุนครับหรือเปล่าไม่รู้ว่าชื่อแฟนเขาหรือชื่อใครครับทุกคนนะแต่พี่เขาเป็นผู้ชายนะไม่น่าจะชื่อขนุนนะตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขาหรอกครับทุกคนตรงนี้ <laughs> เราเปิดตัวดำกันต่อในด้วงตรงนี้พี่เขาไม่มีอะไรให้เราเลยตรงนี้ผมขอดูในกระเป๋าก่อนละกันอุ้ยมีอยู่ทุกคนมีหีบเลือกหินอยู่นะก็คือถ้าด้วงหรือลูกแก้วมาเร็วๆเนี่ยผมสามารถประสานได้เลยนะครับทุกคนก่อน180ใบนะตรงนี้ผมว่ามีโอกาสว่ะมีโอกาสอ่ะทุกคนจังหวะนี้จัดไปเลยกันทุกคน10ใบแรก มาขอลูกแก้วเลยได้ปะ10ใบแรกขอลูกแก้วเลยได้ปะ ขอลูกแก้วเลยได้ปะ มายังไง10ใบแรกลูกแก้วมาไหมโอ้โหไม่ยังไม่มา ต่อทุกคน20ใบกดข้าม มาลูกแก้วมาเลยได้ปะ ลูกแก้วมาเลยได้ปะโอ้โหแม่ง โหลที่3ผมกดข้ามอันนี้ผมอยากลุ้นมากเลยนะทุกคนผมอยากแบบได้ลูกแก้วเร็วๆมากเลยไอดีนี้โอ้โหโหลที่4มาขอลุ้นหน่อยโหลที่4ขอลุ้นหน่อยโหลที่4มาไหมลูกแก้ว ลูกแก้วมาเลยลูกแก้วมาเลยหินเรามีเยอะหินเรามีเยอะตรงนี้ฟึบโอ้โหบ้วงลูกแก้วได้ไหมพีซพีซพีซโอ้โห ฮะมา ทีเผลอแม่งทองมาพวกเราสามารถเริ่มการสังหารได้แล้ว อาชูราโมโต ร่างแรกครับผมน่าจะซ้ำนะ น่าจะมีกันทุกไอดีนะทุกคนตัวนี้โอ้โหลูกแก้วได้ปะ เฮ้ยมาทีเผลอ ลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วโอ้โหแม่งหิน โอ้ยคือกูไม่อยากได้หินอยากได้ลูกแก้วเกม60ใบ เฮ้ย มาหน่อย170โอ้โหหิน ลูกแก้วลูกเดียวเลยลูกแก้วลูกเดียวเลย มา80ใบ ลูกแก้วลูกเดียวจบเลยทุกคนโอ้โห90ใบ ยังไงโอ้โหลูกแก้วลูกเดียวเลย โอ้โห มาครับผม100โลที่100มาลุ้นกัน มาจังหวะนี้ไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีอะไร โป้ง มาไหมโอ้โหสีม่วง โอ้โหเกม ต่อทีเผลอ ทีเผลอเลย โอ้โหสุดยอด very good bro ไปต่อ ไปต่อแบบ120ใบรวดเร็วทันใจ โอ้โหแม่งเป็นหิน ไม่ใช่ลูกแก้วเกมเอ้ยการันตีชัวร์ 100% โอ้โหทุกคนทรงแม่งการันตีจัดเลยอะตรงนี้โอ้โหขอโทษพี่ขนุนด้วยนะครับผมตรงนี้มา โลที่130โอ้โหแม่งเกลือมาก เกลือมากเกลือเละเทะ ตรงนี้โอ้ขอโทษจริงครับผม มา140ขอสัก150ใบก็ได้ทุกคนแบบไม่การันตีอ่ะ แบบลูกแก้วมาเลยได้ปะ ตรงนี้ไม่อยากโดนการันตีจริงๆ คือหินมันครบแล้วเว้ยเกมมาหน่อย มา150ใบโอ้โห160ก็ได้160 1,000จริงๆ160ใบ1,100ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด จริงๆเกม มาโอ้โหแม่งสีม่วง อ๋อกูว่าการันตี โอ้ขอโทษพี่ขนุนด้วยนะครับผมตรงนี้โอ้โหแม่งเอ้ยดวงเดือนนี้2 ID โอ้แล้วมึงมาตอน170ใบ ฟาก โอ้ยสงสัยอยากให้พี่ขนุนเขาจะ part 2ว่ะ กูดูทรงเนี่ยขอดู step พี่ขนุนเขาดิ ว่าเขาซัดไปกี่ step แล้วโอ้โหถึง step 1,000 ถึง step 1,000แล้วครับทุกคนตรงนี้ก็ค่อนข้างหนักหน่วงนะถ้าจะเอา part 2นะ โอ้โห ตรงนี้เดี๋ยวผมขอดูตัวม่วงดิ ตัวม่วงมันต้องล็อกหินด้วงดิเพื่อเพิ่มพลังให้ชูราโมโต้ตรงนี้มันต้องล็อกหินด้วงดิผมเผื่อผมมือทองเผื่อผมมือทองทุกคนเปิดตัวม่วงไปเลยละกัน เปิดตัวม่วงไปเลยละกันทุกคนขอสัก10ใบก่อนโป้ง มาขอสัก10ใบก่อน ขอสัก10ใบก่อน เอาลูกแก้วด้วงหน่อยลูกแก้วด้วงก็เพิ่มพลังให้อชูราคาบุโตะ UR หน่อยอู้ทองทองทองว่ะมาไหมมาไหมลูกแก้วด้วงขอเฮ้อ ขอเฮ้อหลังสวย โอ้โหมาว่ะ เค เอาเรื่องนะเกม เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยภาษาแม่งเลยร่างนี้ก่อนร่างนี้ก่อนภาษาก่อนร่างนี้ก่อน ภาษาร่างนี้ก่อนหูตรงนี้ขาดเหรอทุกคน ขาดหิน2ลูกว่ะน่าจะมีในกล่องปะ มีอยู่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  มีอยู่แลกมา ปีศาจโอเค1อัน ปีศาจอีก1เม็ดขอปีศาจอีก1เม็ดต่อ ปีศาจอีก1เม็ด โอเคสวยๆ ผสาน ผมบอกเลยผสานทุกคนพลังเพิ่ม แบบบึ้มบั้มซัมเบ้ตรงนี้โป้งมาภาษา SNR บวกไปก่อนตรงนี้ มาหูอาชิวราโมโต้ SNR บวก และต่อยไประบำข้างพี่นาดยัดหน้ายัดหน้า เฮ้ยเอาว่ะดวงเกลือ ตัวดำแต่มาดวงดีตัวม่วง แต่อยากได้ดวงดีตัวม่วงมากกว่าตรงนี้ ผมว่ายังไงก็ต้องเปิดครบ180ใบเลยครับทุกคนเพราะว่า มันจะได้เป็นหินแถมมาด้วยนะอีกเม็ดหนึ่งนะมันสามารถเก็บไปทำตัวอื่นได้ สำหรับตรงนี้นะยังไงก็ต้องครบ180ใบแหละ มา บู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 ม โป้ง โคตรเท่ เท่จัด เท่จัด นี่จะเพิ่มพลังไปเลยครับผมเพิ่มพลังไปเลย เพิ่มพลังไปเลยเอามาแทนนี่เลยเกวิน ไม่ใช่แทนเกวินดิแทนอีกาสไนท์เลยครับทุกคนเพราะอีกาสไนท์ไม่น่าได้ใช้แล้วนะ แล้วก็นี่ปลดล็อกพลังตรงนี้ก่อนทีนึงโอ้โห 25,000 กระจอกสัตว์ กระจอกจัดเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวมาปั้นให้พี่ขนุนเขาต่อนะครับทุกคนตรงนี้ประมาณนี้ก่อน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปดูที่ ID ต่อไปเลยนะครับ มาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ ID ของพี่เขต OB1 หรือลูกค้า VIP ของเรานั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ก็รวมเซิร์ฟแบบคุณจนมากนะโอ้โหดูจนมากแต่พลัง230กว่าล้าน ถ้าพี่แกจนก็ไม่มีใครจนแล้วครับผมโอ้โหตัวบั๊กเต็มทุกคนเซิร์ฟเวอร์นี้นะดูแต่ละคนนี่ก็ กรอบแชมป์ล้วนๆครับผมมารวมกันหมดเลยเซิร์ฟเวอร์นี้ครับผมตัวบั๊ก มาแล้วตอนนี้พี่เขตไม่มีอะไรให้เราเลยครับทุกคนมีแค่ตั๋วดำ270ใบเท่านั้นเองซึ่งพี่เขตก็มอบหมายให้เราจัด passive เซขั้น2ให้อาชูราคาบุโต UR นะครับทุกคนตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาจัดกันครับทุกคนนะ270ใบผมว่าน่าจะพอว่ะตรงนี้ไม่มีหินไม่มีอะไรเลยครับผมมาเอายังอะเอา10ใบแรกเลยแล้วกันครับทุกคนจังหวะนี้มาขอหินขอลูกแก้วมาไวๆก่อนเลยช็อตนี้โอ้โหเข้าหมู infinity แล้วเกโรไลจุด2ตัว มา roll ที่2ครับผมยังไงยังไงขอหน่อยเฮ้ขอหน่อยเฮ้เกลือมาหลาย ID แล้วเฮ้ยเกลือมาทุก ID แล้วเฮ้ยจังหวะนี้มาฟึบโอ้โหแม่งสีม่วงหน้ากากหวาน2ม่วงฟุบุกิโอ้โหเกม roll ที่3ครับผมมา roll ที่3ขอเฟี้ยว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 หน่อยขอเฟี้ยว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 หน่อยมากดสุ่มเลยครับผมจังหวะนี้สีทองไหม สีทองไหมโอ้โหม่วงกริบ ม่วงกริบ แม่ง roll ที่3ยังม่วงกริบ หมดคำจะพูด roll ที่4ครับผมมา เขาอุตส่าห์มอบหมายให้เราจาก part 2มันต้องมาหน่อย roll ที่4หน้ากากหวานโอ้โหเกม แล้ว roll ที่5มา เฟี้ยวเฟี้ยวโอ้โหมีกระตุกนะมีกระตุกนะโอ้โหกระตุกเน็ต ต่อไป roll ที่6ครับผม ยังไง ไซตามะขอลุ้นหน่อย roll นี้มีโอกาสได้นะครับทุกคน roll ที่6นะมีโอกาสออกแสงสีทอง มา roll ที่6เฟี้ยวเฟี้ยวโอ้โหแม่งม่วง แม่งม่วงโอ้โห แล้วเป็นหินไงทุกคนโอ้โห roll ที่6ถือว่าหินมาไวอยู่ roll ที่7ต่อเนื่องเลยมา ต่อเนื่องเลยทุกคนโอ้โห roll ที่8ไปเลย กดข้ามแล้วผมไม่สนใจแล้ว แม่งหลุด rate มาแล้วทุกคนจังหวะนี้อะไรเนี่ยฉันต้องเรียนโอ้โหหลุด rate จริง กูไม่อาพูดหลุด rate เลยแม่งหลุด rate จริงจากว่าเด็ก เอามาทำไม เอามาทำไม แม่ง roll ที่เท่าไหร่ไม่รู้ทุกคนซัดกันรัว ซัดกันรัวๆผม roll ที่8แล้วมั้งเนี่ย roll ที่8ขอลุ้นหน่อย โป้งมาใส่ตะมากระโดดต่อยก้อนเกลือโอ้โหแม่งเอ้ย ไม่ใช่ roll ที่8ดิ roll ที่9ทุกคนอันนี้ roll ที่10แล้วผมมา ฟิลเฟี้ยวฟิลเฟี้ยวฟิลเฟี้ยวหน่อยโอ้โหนี่กามูชิ2ตัว11โอ้ยกดข้ามนะครับผม ฟุกแค่เกาไข่ ต่อผม roll ที่12มาหน่อยลูกกงลูกแก้วหินมาหน่อยโอ้โห เฮ้ย12ยังไม่ออกเหรอลูกกงลูกแก้วหิน เกินไปนะเกินไปนะอันเนี้ย13มา ไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีโอ้13มาไหมมาไหม โอ้โห เกม ทุกไอดีการันตี 100% by เต่าเช โอ้โห กูว่าการันตี300ใบว่ะขอโทษพี่เขนล่วงหน้าเลยโอ้โหแม่งเขาอุตส่าห์ไว้ใจบอกเอ้ยเต่าเชเอาไป270ใบพี่พอ แม่งเอ้ยรอไป150ใบครับผมตอนนี้ จัดกันต่อ เฮ้ยขอ ลูกกงลูกแก้วหน่อยได้ปะจริงๆมาก่อนให้มันชื้นใจ ให้มันชื้นใจโอ้โหสีม่วง หมดคำจะพูดเลยอะ หมดคำจะพูดเลยทุกคนโอ้โห ไปครับผม170ใบ มา ลง170มึงออกลูกแก้วตอนนี้ปะล่ะ ออกลูกแก้วตอนนี้ปะล่ะ ออกลูกแก้วตอนนี้ปะล่ะเอ้ยโอ้โหพวกเราโอ้โหด้วงครับผม อ่านเพลีย อ่านเพลียจะพูดอาชูราโมโต้ แม่ง ต่อ ยังไง ยังไง เละเทะ เละเทะโอ้โห180ใบรับการันตีไปแล้วผม1ลูก ตรงนี้ แม่งหมดคำจะพูดจริงๆว่ะ หมดคำจะพูด เกมหมา เกมหมาจริงๆจากใจแม่ง สุดยอดโอ้โหไปประสานไปโป้ง อาชูล่าโมโต โบ มาดีมาดีมาดี มาดีต่อครับผมมา ขอ part 2แบบเฟี้ยวๆหน่อยตรงนี้ แต่ขอดูพี่เขตซัดแพ็คอะไรไปบ้างโอ้โหเขาซัดไปแค่ไม่กี่ step ครับผมตรงนี้ เราซัดหน่อยแล้วกัน219มาไล่เกลือโป้งโอ้โหยังไล่เกลือ กราบขอโทษพี่เขตล่วงหน้านะครับผมนะขอโทษจริงๆครับพี่เขตที่พี่ไว้ใจผมนะผมขอโทษจริงครับพี่ แม่งเกลือมากครับพี่โอ้โหไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีลูกแก้วมาหน่อยลูกแก้วโอ้โหแม่ง190ใบลูกแก้วเพิ่งมา หมัดตรงเฮีย โอ้โหเกมดีเวลี่กูดโผว่ะแม่ง ยังไง ใบที่200โอ้โหแม่งเอ้ย210สีทองมาไหมทองตัวอะไรพวกเราสามารถเลือกการสั่งงานได้แล้วดวงไอชูราโมโต โอ้โหมันทุกไอชูรา แม่งเอ้ยต่อ มา ปู3ตัว โอ้โหพี่ ผมถามปู3ตัว ปูนาขาเกแม่ง combo infinity ยังไงต่อไป โอ้โหกี่ใบเนี่ยผมไม่นับเลยทุกคน โอ้โห โอ้โหเจ็บนะเนี่ยเจ็บจี๊ดไล่ดวงหน่อย ไล่ดวงหน่อยมาไล่ดวงหน่อยโอเค น่าจะ250ใบนะครับทุกคนอีก20ใบครบ270ใบ270ใบก็โอ้โห จบครับผมการันตีขอโทษพี่เขตล่วงหน้าแล้วผมนะแม่งเกลือมากพี่ เกลือจริงเกลือจังโอ้โหหมดคำจะพูดเปิดมา3 ID เกลือ3 ID ดวงเต่าเชเดือนนี้โอ้โห เดี๋ยวคลิปหน้าผมมีแจกอาชูราคาบุโตะ1ตัวฟรีๆทุกคนนะเหมือนเดิมเราแจกทุกเดือนอยู่แล้ว ใน ID ดอของเต่าเชนะเดี๋ยวแจกกันแน่นอนทุกคนคลิปหน้านะรอดูกันได้เลยตรงนี้แจกล้างซวยหน่อย ทำบุญหน่อยมา280ใบ มาไหม part 2 280ใบเรียบร้อย เรียบร้อยครับทุกคน ไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวผมมากดแพ็คเพิ่มอันนี้พี่เขตสั่งลุยครับทุกคนนะมากดแพ็คสเต็ปเพิ่ม349จัดไปเฮ้ย เอาว่ะพอผมว่าจะแจกไอดีแล้วแม่งดวงมา อย่างนี้การันตีอยู่แล้ว แม่งพอพูดว่าจะแจกไอดีแล้วดวงมาไง แล้วดวงมาเลยไงโอ้โหมึงไม่ต้องแถมลูกกงลูกแก้วนะขอหินพอ จริงๆครบ300ใบการันตี โอ้ ขอโทษพี่เขตด้วยนะครับผมจริงๆเดี๋ยวคลิปหน้าแจกอาชูราคาบุโตะ1ตัวนะครับทุกคนเหมือนเดิมนะรอติดตามได้ในคลิปหน้านะครับทุกคนฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะโอ้โหผสานกันไปอาชูราโบโตโอ้โหแล้วก็ปลดล็อกร่าง SNR บวกด้วยครับผม ตรงนี้โอเคโอเคทุกคนเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะเดี๋ยวผมมีแถมอีก ID หนึ่งเป็น ID สายฟรีของผมนี่มาทุกคน ID สายฟรีของผมนะพระเจ้าเต่าเชพลัง200ล้านตอนนี้ขายอยู่ในเว็บเต่าเชช็อปอยู่ที่ราคา 5,000 บาทนะครับทุกคนใครสนใจก็สามารถมาจัดกันได้นะซึ่งตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนนะในการจัดอาชูราโบโตะนะคือแบบวัดใจไปเลยผมมีตัวดำแค่120ใบอ่ะ ผมอยากวัดใจอ่ะทุกคนผมขาดแค่ลูกแก้วลูกเดียวอ่ะตรงเนี้ยมา ให้ผมได้ปะล่ะ ให้ผมได้ปะล่ะผมขาดแค่ลูกแก้วลูกเดียวเลยลูกแก้วตัวมันอ่ะผมประสานได้เลยโอ้โหโอ้โหโลที่2โลที่3มาพอบอกว่าทำบุญนะเนี่ยพอบอกว่าจะแจกไอดีเนี่ยมาดูดวงกันทุกคนนะโลที่3มา มันจริงหรือเปล่าพอบอกว่าจะแจกไอดีแล้วดวงดีเนี่ย โลที่5ผม กลัวเลยไม่ใช่ กลัวเลยไม่ใช่เกมโอ้โห โลที่6มาไหมเฟี้ยวเฟี้ยว เฟี้ยวเฟี้ยวโอ้โหชิบหายแล้วโลที่7เฮ้ยแจกไอดีนะเว้ย กูลงทุนแจกไอดีนะเว้ยโลที่8โอ้ มันเป็นประมาณนี้ครับน้องๆพอบอกว่าจะแจกไอดีอ่ะมันดวงดีจริงๆ พอบอกว่าแจกไอดีอาชูราคาบุโตะ1ไอดีมันดวงดีอย่างนี้ ก็ผู้สนับสนุนหลักก็เต่าเชช็อปครับผมสามารถไปจัดไอดีกันได้ไอดีดอง ตรงนี้นะ มีทั้งดองดำทั้งดองแดงครับผมไปจัดกันได้ไอดีพร้อมลงพร้อมเล่นมีหมด พิมพ์ใน Google เต่าเชช็อปเลยครับทุกคนภาษาเนี้ยไปอาชูราโมโตะ80ใบพอ เพราะผมมีหินเยอะ ผมเกลือมาเยอะทุกคนตรงนี้ <laughs> คือหินไอ้นี่ผมมีเยอะจัดดูดิ มีกี่เม็ดอะแป๊บนึงนะมีประมาณ6เม็ดอะ มีเยอะจริง ประสานกันไปครับทุกคนอาชูราโมโต้ part 1 80ใบอ่ะ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะโบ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 ม บูม สวยๆครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ครับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีแจก ID อาชูราคาบุโตะ1 ID ครับทุกคนนะเป็นอาชูราคาบุโตะ UR นะครับผมก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผมประมาณนี้วันนี้ครับผมนะก็ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ